หญ้าท่วมข้าวแล้วหญ้าท่วมข้าวแล้ว มาเบิ่งนกถ่ากินกบ นกถ่ากินกบ นกกระย่าง จอบจอบ อยู่ป่าเขาเมืองสวิสจ้า กบเขียดหลายได้ เอาเขาเจ้าปลูกหลายอยู่เด้น่ะเนาะ หันบ่เขาจักปลูกอันหญ้าน่ะแหม เห็นกบบ่เห็นกบบ่นี่กบกบกบ เบิ่งเนี่ย บ่ติงเลยนี่ นกคนบ่มาทางนี้เนาะ
มันมามันก็ลุกหนี
โอ้ยเสียดายข้าวได้หญ้าหลายๆซะ เข้าหลายอยู่ เบิ่งนกตัวนี้ยังบ่ไปเลยนี่ ไปแล้ว บ่สั้นทันซ้ำตอนบิน นกกำลังรอหากบอยู่เนี่ย นกกระสาคอยาว
Weg.